สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนในโลกเศรษฐกิจและคริปโตใครอยาก เข้าใจและได้ข้อมูลเน้นๆวันนี้เรามีประเด็นใหญ่มาเล่าให้ฟังนะครับรับรองว่าห้ามพลาดและขอเน้นนะครับว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเสมอด้วยนะครับเอาละครับไปเริ่มกันเลยนะ ภาพรวมของตลาดคริปโตในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อตัวนะครับต่ำลงไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้ Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ที่ 104,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นนะของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงอีกครั้งนะครับก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือ Fed เนี่ยจะมีการประกาศตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้ในคืนวันนี้ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ความคาดหวังคืออะไรนะลดดอกเบี้ยแน่นอนหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่น่าจะตามองคือท่าทีนะครับของ Fed ในปี 2025 ว่าจะเป็นยังไงนะในบทสัมภาษณ์ของโจโรมพาเวลที่จะมีในคืนนี้นะครับ ตลาดเองนั้นเนี่ยมองว่า 95.2% มองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยที่ 25 basis point นะ ซึ่งธนาคารกลางนั้นเนี่ยกำลังวางกลยุทธ์สำหรับอนาคตนะ Fed คาดว่าจะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องในปีหน้านะแต่มุมมอง เศรษฐกิจที่ยังแข็งแกร่งบวกกับนโยบายของรัฐบาลใหม่ในสหรัฐอเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยเช่นเรื่องภาษีนำเข้าอาจทำให้การตัดสินใจนั้นเนี่ยก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ นักลงทุนบางคนนั้นเนี่ยมองว่าเป็นการลดดอกเบี้ยแบบเหี่ยวนะหมายถึงการลดดอกเบี้ยก็จริงนะแต่ยังคงท่าทีระมัดระวังในระยะยาวเพราะอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันยังสูงกว่าเป้าหมาย 2% อยู่นะครับและการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ดีเกินคาดแบบนี้จะส่งผลกระทบกับสินทรัพย์คริปโตยังไงนะต้องติดตามกันนะแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยราคาของ Bitcoin และตลาดคริปโตโดยส่วนใหญ่ก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะในอังกฤษเองนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้น 2.6% ในเดือนพฤศจิกายนนะครับสาเหตุนั้นเนี่ยก็มาจากตลาด พลังงานและปัญหาในตลาดแรงงานภายในประเทศนะครับตัวเลขนี้นั้นเนี่ยบอกถึงอะไรนะมันเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจอังกฤษยังมีแรงกดดันนะครับจากปัจจัยพื้นฐานแต่การเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อนี้แบบนี้เนี่ยอาจทำให้ธนาคารกลางอังกฤษก็จะต้องทบทวนแผนลดดอกเบี้ยใหม่นะครับนักลงทุนอาจตั้งคำถามนะว่าตลาดจะพร้อมสำหรับการปรับตัวยังหรือยังนะและนี่ก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ทั่วโลกเช่นกันนะครับก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ ตลาดมีความผันผวนนะในช่วง คืนนี้นะครับ ก่อนที่ทาง Fed ของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะมีการ ประกาศ นโยบายดอกเบี้ยด้วยนะคืนนี้ มาเข้าสู่โลกของคริปโตกันบ้างนะครับ อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันนะ Ripple USDT หรือ RLUSDT นั้นเนี่ยกำลังเป็นดาวเด่นในวงการ Stablecoin อยู่ตอนนี้นะครับที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์นะการชำระ เงินข้ามประเทศได้ 24 ชั่วโมง 7 วันตลอดสัปดาห์เลยนะครับ ยังได้รับเสียงและก็ยังได้รับเสียงชื่นชมนะจาก ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนะครับว่าเป็น game changer นะในการลดต้นทุนและเพิ่มความเร็วในธุรกิจทั่วโลกนะ ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ Stablecoin นี้ก็มีเริ่มใช้งานในหลายๆแพลตฟอร์มแล้วนะ Uphold นะ MoonPay นะ B2C2 นะและก็ยังจะมีไปใช้งาน ที่อื่นๆอีกนะครับ ซึ่ง Ripple นั้นเนี่ยเน้นย้ำว่าพวกเขาคือ Stablecoin ที่มุ่งมั่นในความโปร่งใสและการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับจุดนี้ทำให้ RLUSD แตกต่างจาก USDT และ USDC นะครับที่เราเห็นอยู่ในตลาดตอนนี้ และนี่อาจเป็นตัวแปรตัวเปลี่ยนเกมนะสำหรับการเงินดิจิทัล ที่จะเริ่มต้นในปีหน้าเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อพูดถึงคริปโตนั้นเนี่ย ปี 2025 ก็ถูกมองนะว่าเป็นปีทองนะครับของสินทรัพย์ดิจิทัลในสหรัฐอเมริกาด้วยนะ ด้วยการเข้ามาของทางเดวิดสแต็กนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทนะในเรื่องของกฎหมายของคริปโตนะครับหรือเรียกว่า crypto czar นะครับ และได้รับการสนับสนุนนะจากวุฒิสมาชิก ลูมิสนะครับ นโยบายใหม่ของเธอที่เตรียมผลักดันตลาดคริปโตนะครับน่าจะเพิ่มโอกาสให้ Bitcoin เนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์สำรองทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาได้ใน อนาคตนะในปี 2025 นี้ด้วยนะครับ และแน่นอนข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งล่าสุดนะ BlackRock ซื้อ Bitcoin กว่า 2 ล้านนะมูลค่ากว่า 2 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในช่วง 5 วันนะในช่วง 2 billion Bitcoin นะครับในช่วง 5 วันนะแถม Bitcoin ETF ของพวกเขาเนี่ยยังแซงหน้า Gold ETF ไปเรียบร้อยแล้วนะแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นนะของนักลงทุนนะครับ ก็เป็นสัญญาณนะว่า Bitcoin กำลังเข้าสู่การยอมรับในวงกว้างนะ มากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน นี่ก็เป็นข้อมูลนะตัว ETF Info นะครับของทาง Bitcoin ในวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับมี Bitcoin เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับ ตัวทาง BlackRock นะครับ ส่วนราคาของตัว Bitcoin เองนะตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นั่นเนี่ยอยู่ที่ 14,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับเส้นสีแดงนั้นเนี่ยเป็นเส้นที่ผม mark ไว้นะว่าในช่วง ที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin เป็นยังไงบ้างนะครับ ในรอบ ล่าสุดนะในช่วงการประชุมในช่วงเดือนวันที่ 6 เดือน พฤศจิกายนนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ดูเหมือนจะย่อตัวเข้าหานะครับช่วงการประชุมหลังจากนั้นพอประชุมเสร็จปุ๊บก็วิ่งขึ้นไปนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ และการประชุมเดือน September เนี่ยย่อตัวนะครับกลับมาหาแล้วก็หลังประชุมก็พุ่งขึ้นไปนะครับ การประชุมเดือนกรกฎาคมนั้นเนี่ย อันนี้ย่อตัวนะครับต่ำลงมาเลยนะ ช่วงกลางเดือนนั้นเนี่ยตามสถิตินะ Bitcoin ค่อนข้างที่จะ ย่อตัวต่ำลงนะครับ ลองมาดูในช่วง อันนี้โอเคผมไม่ได้ mark ช่วงปลายปี 2023 ไว้นะ แต่ว่า เราเห็นตามสถิติในช่วงกลางปีนะครับ พฤษภาถึงมิถุนากรกฎาพวกนี้ทุกๆปีนั้นเนี่ยจะเป็นการย่อตัวของตลาดคริปโตนะตัว Bitcoin นะแต่ช่วงปลายปีเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วน Bitcoin Dominance นะ หลังจากหลุดนะที่เส้นแนวรับเส้น 20 Weekly Moving Average มาในช่วงต้นปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะวิ่งขึ้นไปนะแน่นอนเวลาเราเห็นภาพแบบนี้ว่าราคา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนะบวกกับค่า Bitcoin Dominance พุ่งสูงขึ้นไปแบบนี้เราจะเห็นอัตราเร่งในการย่อตัวของ Altcoin สูงนะกว่าตัว Bitcoin นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ Total 2 แล้วเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะมูลค่าตลาดของตัว Altcoin ที่รวมตัว Ethereum นั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 1.47% นะครับ Total 3 นะ ตัวมูลค่าตลาดของตัว Altcoin ที่ไม่รวมตัว Ethereum นะครับย่อตัวลงมาประมาณ 1.6% Other นะครับก็คือ มูลค่าของ Altcoin ที่มี Market Cap อันดับ 10 เป็นต้นไปนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 2% นะครับ Ethereum ยังอยู่ที่ 3,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับ XRP วันนี้ย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสัก 1.6% หลังจากเมื่อวานก็พุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 3% นะครับ รับกับสอดรับกับข่าวนะที่มีการ ใช้งานเปิดตัว Stablecoin RLUSD นะ Cardano เองนะครับย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 2% นะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมายังอยู่ที่ แนวรับเส้นสีเหลืองตรงนี้ได้อยู่นะครับประมาณสัก 1.02 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ADA นะครับ Dogecoin นะยัง ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ประมาณสัก 2% นะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ตัว Pepe นะครับหนึ่งในตัว meme coin นะ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาย่อตัวประมาณ 5% นะครับค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวนะ สำหรับตัว Pepe แต่ก็ดูเหมือนยังรักษาแนวรับนะที่ประมาณสัก 2117 ได้อยู่นะครับ โอเคนั่นก็คงเป็นภาพรวมนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้นะครับสำหรับ การเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ลองดูหน่อยนะว่า มี Pre-market เป็นไงนะครับ ดูเหมือนจะพุ่งขึ้นไปนะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายังไม่เปิดนะครับแต่ว่า ดู Pre-market เนี่ยดูเหมือนเขียวรับไว้อยู่นะครับ แต่ปิดตลาดที่ผ่านมาก็แดงนะต้องมาลุ้นว่าจะ เปิดตลาดมาวันนี้เนี่ยจะเขียวหรือเปล่านะครับ และจะมี reaction ยังไงนะสำหรับ สอดรับกับการประชุมของเฟดในคืนนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็น ข่าวทั้งหมดนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะที่ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจและคริปโต ในช่วงนี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของตัว Bitcoin และ Altcoin และตลาดการเงินนะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ